รอย คีนระบุยังหนุนหลังเอริค เทนฮากให้เป็นกุนซือแมนยูต่อในซีซั่นหน้าโดยมองถึงผลงานความดีจากฤดูกาลก่อน รอย คีนตำนานกองกลางของแมนยูกล่าวว่าส่วนตัวแล้วอยากให้เอริค เทนฮากได้เป็นผู้จัดการทีมต่อไปแม้ว่าซีซั่นนี้ทีมจะมีผลงานน่าผิดหวังก็ตาม ซีซั่นก่อนเทนฮากพาทีมได้แชมป์คาราบาวคัพรวมถึงได้อันดับสามในลีกแต่ฤดูกาลนี้ฟอร์มของทีมกลับดรอปลงอย่างน่าใจหายจนทำให้อนาคตของกุนซือชาวดัตช์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนโดยล่าสุดทีมของเขาเพิ่งแพ้อาร์เซนอลศูนย์ต่อหนึ่งคาโอทรัฟฟอร์ด คีนเผยว่าผมหวังว่าเขาจะได้เวลาทำทีมมากกว่านี้ผมหวังว่าพวกเขาจะยังอยู่กับทีมไปถึงช่วงซัมเมอร์ทำการรวมตัวกันใหม่ทำการปรับปรุงโครงสร้างกันใหม่หรือจะอะไรก็ตามที่อาจจะจำเป็นต้องทำตอนนี้สโมสรกำลังเจอปัญหาที่รุนแรงหลายเรื่องแต่ผมหวังว่าเขาจะได้รับโอกาสให้แก้ไขมันเพราะฤดูกาลก่อนมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นให้เห็นเหมือนกันเราต้องมองกันตามความเป็นจริง พวกเขายังมีเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศรออยู่ถ้าพวกเขาเอาชนะแมนซิตี้ได้มันจะถือเป็นเรื่องดีแต่แน่นอนว่ามันเป็นงานที่ยากมากๆเขากำลังเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่และกำลังเจอกับความกดดันอย่างหนัก แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ